คคบ.ลงดาบผู้ประกอบธุรกิจละเมิดสิทธิผู้บริโภค เรียกเงินคืนกว่า 1,200,000 บาทวันอังคารที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายอนุชานาคาศัย เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ครั้งที่ 5/2566 ณ ทำเนียบรัฐบาล จากการประชุมได้มีมติให้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์จำนวน 4 เรื่อง ว่าจ้างก่อสร้างกำแพง ซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ซื้อขายห้องชุด จ้างออกแบบติดตั้งตู้ และดำเนินคดีกับผู้ประกอบธุรกิจด้านสินค้าและบริการจำนวน 20 เรื่อง อาทิ สั่งซื้อรองเท้าผ่าน Facebook แต่ไม่เป็นไปตามที่สั่งซื้อ และก็สั่งซื้อเครื่องยนต์ใช้แล้วไม่ตรงตามที่ใช้งาน จ้างบริษัทดำเนินการขอหนังสือเดินทาง ซื้อคอร์สเสริมความงาม ซื้อคอร์สเรียนเปียโน ซื้อรายการนำเที่ยว ซื้อคอร์สเรียนภาษา บริการร้านทำผม จ้างถอดเทปบันทึกเสียง จ้างพนักงานดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย จ้างจัดงานแต่งงาน สมัครเรียนขับรถยนต์ ซื้อคอร์สอาหารกล่องแบบคลีน ซื้อประกันภัยรถยนต์ และสั่งทำโต๊ะอาหารไม้สัก ทั้งนี้จากการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้มีการดำเนินคดีแพ่งแก่ผู้ประกอบธุรกิจที่ละเมิดสิทธิผู้บริโภค รวมจำนวน 24 ราย โดยบังคับให้ผู้ประกอบธุรกิจคืนเงินให้แก่ผู้บริโภคเป็นจำนวนรวมกว่า 1,200,000 กว่าบาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย และเสนอเรื่องต่อศาลเพื่อสั่งให้บริษัทดังกล่าว รวมถึงผู้มีอำนาจลงนามจ่ายค่าเสียหาย เพื่อการลงโทษเพิ่มขึ้นจากจำนวนค่าเสียหายที่แท้จริง ที่ศาลกำหนดตามที่เห็นสมควร สคบ.พร้อมในการดำเนินการเพื่อผู้บริโภค หากพบผู้ประกอบธุรกิจที่ละเมิดสิทธิผู้บริโภค ร้องเรียนได้ที่ OCPB Connect หรือขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนสคบ. 1166 ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิผู้ประกอบธุรกิจต้องมีคุณธรรม แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครั้งต่อไป